สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำภาพหลังดำนะครับ ให้ดำสนิทนะครับด้วย Photoshop กันนะครับ ไปดูที่หน้าจอคอมเลยนะครับ ภาพนี้ผมเปิดภาพมาแล้วนะครับ เป็นภาพ ขนมปัง กลมๆเอาไว้ทำเบเกอรี่เอ่อทำพวกเอ่ออะไรนะเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้นะครับ ไปถ่ายมา ด้วย แสง เอ่อไฟแสงธรรมชาตินะครับ แสงตกด้านนี้นี่ แสงมาด้านนี้ แล้วก็ ด้านนี้ใช้ reflect เอานะครับ ในตอนถ่ายเนี่ยคือปูด้วย ผ้าสีดำนะครับ เป็น ตัว reflect แหละ แต่ว่าฝั่งหนึ่งมันเป็นสีดำนะ เนี่ยเราปูเข้าไป นี่เราไม่สามารถจะคุมแสงให้ลงที่เฉพาะที่ตัว ขนมปังได้นะครับ แสงมันจะตกที่พื้นด้วยงั้นพื้นของเราก็จะ มีแสงอย่างนี้นะครับ มันก็จะไม่ดำสนิทนะครับ ก่อนอื่น ก็ขอ crop ภาพให้สวยก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอ crop ก่อนนะ crop นิดนึง มันไม่ตรงกลาง ตอนที่ถ่ายก็คิดว่ามันกลางแล้วนะ แต่ ไม่ได้ฮะ พอ เรามาดูด้วยคอมพิวเตอร์ถึงจะเห็นชัดนะครับนี่ เสร็จแล้วก็จะขอลบเศษขนมปังด้วยตัวนี้ครับ Spot Healing Brush Tool นะครับ ขอขยายก่อนนะ ลบลบลบไปเรื่อยก่อน ลบส่วนที่เราไม่ต้องการก่อน ให้ภาพใสๆเคลียร์ๆก่อน นะครับ อืมน่าจะโอเคแล้วนะครับ ตัวขนมปังไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ทีนี้เรามา ทำส่วนตรงนี้ให้ดำนะครับ ใช้ ตัวนี้ครับแอปตัวนี้ ใช้เครื่องมือตัวนี้ Burn Tool ครับ Burn Tool Burn เสร็จแล้วเรามาปรับ ตรงนี้ตรง Range นะครับ ลองเป็น Mid Tone อย่างนี้ดูนะ แล้วก็ผม Exposure ผมเอาร้อยหนึ่งเลย แบบเห็นแรงๆเลยทำแรงๆเลย เนี่ยเราลด นะแล้วก็มาถูถูถู ส่วนที่เราอยากให้ดำ จะเห็นว่า เริ่มดำเข้าไปแล้วนะครับ เริ่มมืดลงแล้ว แต่ว่า มันยังไม่มืดสนิทนะครับ ลองมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนตรง Range นะครับ เป็น Shadow ดู อ่า คราวนี้เรามาถูดูครับ ครับ ดำปีเลยครับ ทีนี้ ดำปีแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวขอถูไปเรื่อยๆนิดนึง ขอขยายดูนิดนึงนะ ถูอีก ถูอีก ค่อยๆถูไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ อืม ถูถูถู ถูถูถู โอเคครับ เป็นอัน เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็ได้ภาพ ที่เป็นภาพหลังดำเป๊ะๆแล้ว